ครูมีสูตรที่ยอดเยี่ยมที่ถ้าคุณนำไปใช้คุณจะเขียนวิทยานิพนธ์สำเร็จแน่นอนค่ะสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองด้วยเคล็ดลับที่ครูจะนำมาบอกวันนี้สิ่งนี้ครูเรียกว่าพลังแห่งตนพลังแห่งตนจะเป็นความสำคัญมากๆอันดับหนึ่งของการที่คุณจะทำวิทยานิพนธ์สำเร็จลงมือเขียนวิทยานิพนธ์สำเร็จค่ะพลังแห่งตนในที่นี้คืออะไรครูนะคะบอกให้ง่ายๆมากเลยพลังแห่งตนคือความอดทนความเพียรพยายามทำในสิ่งนั้นด้วยหัวใจแบบไหนถึงเรียกว่าหัวใจเขาเรียกว่าทำด้วยจิตวิญญาณน่ะทำแบบคุณรู้สึกดีกับสิ่งนั้นนะคุณรู้สึกสนุกกับสิ่งนั้นนะนั่นแหละค่ะเราเรียกว่าพลังแห่งตนความอดทนความเพียรพยายามถ้าเรามีความรู้สึกนะคะในสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเหมือนกับ ก้ำกลืนฝืนทนในการทำความรู้สึกไม่ดีหรือที่ในที่นี้ครูจะเรียกว่าพลังลบพลังลบหรือว่าความรู้สึกของเราพลังมี2ตัวนะคะที่ครูจะยกตัวอย่างให้นิสิตฟังเราเรียกว่าพลังบวกกับพลังลบพลังบวกคืออะไรคือสิ่งที่เราคิดดีเรายังไงอะครูที่คิดดีเอาแบบเจาะลึกปะล่ะคือถ้าคุณคิดแล้วมันรู้สึกดีอะมันรู้สึกอยากลงมือทำมันรู้สึกเฮ้ยสบายเบาสนุกนั่นแหละค่ะเราเรียกว่าพลังบวกจะมีอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่าพลังลบพลังลบคืออะไรครูเป็นอะไรที่ไม่สำเร็จล้มเหลวเหนื่อยเบื่อเซ็งโดนตีกลับทุกทีไม่ผ่านสักทีแสดงว่าคุณขาดพลังแห่งตนจะดีกว่าไหมคะแทนความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีแทนความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ทำไมมันยากจังแทนความรู้สึกนั้นดีกว่าไหมคะแทนความรู้สึกนั้นโดยการคิดว่าเฮ้ยเราก็เจ๋งนะเฮ้ยมันต้องมีวิธีดีกว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้มันสนุกอะเฮ้ยเราทำสิ่งนี้มันใกล้จะจบปริญญาโทแล้วนะ coursework เรียนจบมาหมดแล้วอะเหลือแค่วิทยานิพนธ์เฮ้ยไม่ได้เราจะทิ้งกลางคันไม่ได้เรารักในสิ่งนี้ความฝันใกล้จะสำเร็จแล้วเราจะต้องทำวิทยานิพนธ์ให้สำเร็จให้ได้คำตำหนิพลังแห่งตนความอดทนแล้วก็ความเพียรพยายามแพ้อะไรรู้ไหมคะเขาแพ้คำตำหนิคำตำหนิอะไรคำตำหนิบางครั้งออกมาจากปากท่านอาจารย์ที่ท่านมีความหวังดีให้นิสิตอยากเห็นนิสิตนั้นมีคุณภาพงานที่วิทยานิพนธ์ที่แจ่มอะแล้วเจ๋งอะพอเอาไปส่งทั้งที่คุณตั้งใจทำแบบเต็มที่เลยคุณเคยมีความรู้สึกนี้ไหมคะตั้งใจทำเต็มที่เลยแล้วก็พยายามนอนค่ำคืนดึกดื่นนี่นอนดึกมากเพราะอะไรเพื่อทำวิทยานิพนธ์ส่งอาจารย์ท่านพรุ่งนี้นะคะอาจารย์ที่ปรึกษาหลักนัดพรุ่งนี้ให้เอางานไปส่งพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นอาจารย์บอกว่าคุณเขียนมาอย่างนี้ได้ไงไปทำใหม่คุณไม่เข้าใจอะไรเลยเหรอสมมติค่ะถ้าคำนี้มาเมื่อไหร่พลังแห่งตนของคุณเขาแพ้คำนี้ค่ะเขาแพ้คำตำหนิคำตำหนิถ้าคุณแพ้เนื่องมาจากอะไรเรามาทำความเข้าใจกันดีไหมคะพลังแห่งตนแพ้คำตำหนิถ้าคุณจะชนะได้คำตำหนินั้นมาสะกิดต่อมอีโก้ของคุณต่อมอีโก้ก็คือคุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีคุณอาจจะมีนั่นนู่นนี่ดีแล้วคุณเปรียบเทียบว่าทำไมถึงมาตำหนิฉันทำไมฉันทำดีที่สุดแล้วมาตำหนิคุณมองในภาพรวมคุณมองในมุมของตัวเองที่รับไม่ได้เราเรียกว่าอีโก้ถ้าสมมติว่าจะดีกว่าไหมถ้าครูอยากจะบอกคุณตรงนี้ว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะชนะคำตำหนิได้ลองเอาไปใช้ดูนะคะให้คุณคิดอย่างนี้ค่ะว่า ทุกๆ ครั้งที่มีคำตำหนินั่นคือให้คุณสำนึกคุณ ให้คุณคิดสำนึกคุณสำนึกคุณท่านอาจารย์ที่ปรึกษาสำนึกคุณมหาวิทยาลัยสำนึกคุณวิทยานิพนธ์ที่คุณกำลังทำอยู่สำนึกคุณในสติปัญญาของตัวคุณเองสำนึกคุณในตัวของคุณเองว่าเฮ้ยเราต้องก้าวผ่านให้ได้สำนึกคุณในสิ่งที่อาจารย์ท่านตำหนิมา ให้เราย้อนกลับมาดูตัวเองว่าสิ่งไหนที่เราควรที่จะปรับปรุงนะนั่นแหละค่ะคำตำหนิส่วนใหญ่คุณสังเกตไหมคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีกฎกฎหนึ่งได้ยินไหมคะ 20-80 คนสำเร็จจะมีแค่ 20 คนล้มเหลวมี 80 แล้วคุณเคยสังเกตไหมว่ารุ่นพี่ของคุณหรือว่าเพื่อนๆของคุณเรียนไม่จบโทเยอะมากเพราะอะไรคะติดวิทยานิพนธ์ทำวิทยานิพนธ์ไม่ผ่านทะเลาะกับอาจารย์ที่ปรึกษาไม่ชอบหลักสูตรนั่นนู่นนี่แล้วแต่คุณจะอ้างมาแล้วเป็นไงเอ่ยหายไปหายสาบสูญไปกับชีวิตนี้ <laughs> ติดต่อไม่ได้เลยนะคะหรือว่าไม่กลับมาเรียนอีกเลยนะคะเพื่อนก็ติดต่อไม่ได้นั่นแสดงว่าคุณแพ้คำตำหนิชนะง่ายมากเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ค่ะเปลี่ยนความสำนึกเป็นความรู้คุณเปลี่ยนความสำนึกเป็นสิ่งดีๆนี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมต้องเรียนออนไลน์กับครูอ้อเรียนวิทยานิพนธ์ออนไลน์กับครูอ้อครูอ้อมอบสิ่งนี้ให้คุณในหลักสูตรแน่นอนนะคะเพื่ออะไรเพื่อส่งคุณจบปริญญาโทมีหลายๆสิ่งมีหลายๆอย่างค่ะคุณกดเรียนติดตามได้เลยนะแต่นี้ไปครูจะนำสิ่งเหล่านี้มาแบ่งปันคุณกดติดตามเรียนฟรีได้เลยนะคะแล้วถ้าสงสัยประการใดสามารถที่จะติดต่อครูอ้อมาได้เครื่องมือนะคะครูจะนำมาบอกว่าถ้านิสิตยังไม่มีหัวข้อวิทยานิพนธ์คุณจะสามารถมีหัวข้อวิทยานิพนธ์ที่โดนใจแล้วผ่านการอนุมัติจากท่านอาจารย์อย่างไรติดตามได้ขอบคุณมากค่ะครูอ้อยุภารักษ์จันมณีชอบวิดีโอนี้กดแชร์นะคะชอบวิดีโอนี้กดแชร์ให้เพื่อนดูชอบวิดีโอนี้กดแชร์ให้เพื่อนคนที่รอคำตอบเช่นคุณขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ